มาทำไมให้อายบ้านนาเล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสาร
ครับสวัสดีครับผมนายบรรเทาผู้ในครับเป็นเกษตรกร ประจำหมู่บ้านคอนแปนครับ ได้ใช้การใช้น้ำ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ดีครับ ผมก็ได้ปลูกผักสวนครัวในครัวเรือน พอได้อยู่ได้กินเหลือกินก็ได้ขาย ครับ ก็ถือว่าดีขึ้นครับครอบครัวใน ฐานะในครอบครัวก็อุดมสมบูรณ์ขึ้น ถือว่าพอใจในจุดนี้ครับ
เรื่องไร่เรื่องนานำแหน่
ครับน้ำ
น้ำในเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
หน้า เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็สมบูรณ์ครับ ได้ผลผลิตดีครับ อยากดำก่อนหมู่ก็ได้ดำ พร้อม มื้อใดก็แม่นได้เลยนะครับมีน้ำในจุดนี้ถือว่าทางกรมชลประทานนี่ช่วยเหลือ ถือข้างเกษตรกรผู้อยู่ ผู้รากหญ้าผู้อยู่ <laughs> ตามรากหญ้านะครับ ถือว่าดีครับ ใน อันมีน้ำใช้ในครัวเรือนใน สวนครัว ต้องการยามใดก็แม่นได้เลยครับ ครับผมขอสวัสดีครับ